เนี่ยมีตูมีตูโอ้
ขึ้นมากินแม่น่า
นี่ อีกแต้มครับอีกแต้มพี่น้อง โอ้ว้าวปุ่มก็ไม่หมูเลยก็ไม่หมูเลยโอ้ปวดปวดปวด โอ้โหมึง มึงใส่โอ้ใส่งามใส่งามโอ้โห ปกวางหัวงู
เฮ้ย เดี๋ยวว่าเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเอาขึ้นโอ้ยปลาปลาปลา
หุ้ยปลาปลา
ปลาไหลสามครับปลาขอใหญ่นี่ปลาขอใหญ่ ปลาใหญ่สองครับ
แท้เลยครับมือ
ของเทครับตัวใหญ่โอ้โหอย่างใหญ่สวัสดีครับผมผมครับช่องทศกัณฐ์ channel ครับผม มือนี้เป็นอีก อี พี หนึ่งครับเฮ้าสิมาหา ใส่เบ็ดปลาไหล มากับเสี้ยนเสี้ยนปลาไหลครับเสียแดงๆ เสี้ยนปลาไหลครับเสี้ยนปลาไหล นี่เฮ้าสิใส่เบ็ดตามอ่าวนี่นะครับนี่
ฮะ
ใส่หูไปนี่ใส่ละ
เดี๋ยว มันลงไปใส่หูเลย
ปลอมวะ
ฮะ
หูปลอมหูปลอม
ปลอมมองปลอมหลุดเข้าไป
ว่าหูปลอมหูปลอมวะ
<laughs>
หูอย่างหูแล้ว จกขวดใส่แล้ว
ไปเฮาสิใส่กันไปครับ ฮะเอาเบิ่งเอาเบิ่งวิถีเซียนใส่ครับวิถีเซียน เซียนปลาไหลด้วยนี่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  ใส่ไว้นี่ มือจักโลกอ่ะเซียน
สามสี่โลนี่ละ
สามสี่โล ขายปลาไหลว่าขาดครับนี่ เศร้าหนึ่งนี่ตรงมีมาสามสี่โลนี่
แม่น
โอ้ ใส่ไปใส่ที่ใส่ไปเองสิวะ
แม่นสองฟังให้ได้เลยกัน
โอ้ ขวดป่ะโยนลงได้วะ
อืม นี่ดึงไปใส่ไปโลด
โอ้
ใส่ขวดไว้เลย
เนี่ยสูตรเซียนครับถางถางใส่ นี่ยังแม่นวะนี่
อืมน้ำเสียนี่คือ
น้ำต้องขุ่นวะเฮ้ยยังไงต้องเน่ายังไงวะ
เนี่ย น้ำใสโพด
เอาย่ำไหนย่ำใส่ปลาไหลนี่บ้าน
โอ้
ย่ำน้ำมันลดหรือยังไง
แต่จังสี่ละน้ำมันลดอ่ะ ยังหาหูมันโดนนี่
อ๋อหาหู
อืมหาหูมันได้ น้ำมันเกียขอบอยู่นั่นมัน มันเกียขอบไปอยู่
อืม เอาเอาเอาเดี๋ยวใส่ไปเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน นี่เงี้ยสูตรยังนี่
ไข่หลังหมูไข่หลังหมู
โอ้แต่คนกับว่าได้กินปลานี่ได้นี่
วัวแล้ว
เนี่ยโยนไปเลยครับ ไข่หลังหมูพอนะแต่คนกับว่าได้กินอยู่ โอ้
เดี๋ยวให้กูโจกขวดบ้างเลย หาโจกหาขวดเด่นเลย
โอ้มันมักสีติปลาไหลเนาะ
อืม มักยงที่ละ อุ่นกินนอดกาแฟปุ่นเด้ปลาไหล
โอ้ บ่เป็นปลาแฟ่นี่ได้ปลอมได้นี่เนาะใส่ขวดเอานี่ ยังสิดึงบ่ลงนะจังไหน
อืม ผมก็มี
อืม เนี่ยไข่หลังหมูผมต้องสามารถจ้างแต่คนก็ว่าได้กินอยู่
อืม
คนก็หาซื้อกินหาอยู่เนาะไข่หลังหมู <laughs> ปลาไหลได้กินเนาะ ของแท้ครับอีหลี <laughs> มาสองครับทีมงานมือนี่มาสองนี่ผู้หนึ่ง ใส่บน ใส่หิ้วลงเลย ตามนี้แหละครับ ไปเอาใส่ต่อไปครับ เสียบครับใส่เงีย ย้อน วืบติดสุดดินมาเนี่ย
สุด
สุดดิน
บางก็บ่สุดมันข้างมันใหญ่ข้างเนี่ย
อืมนี่ครับ
ปล่อยมันไว้
เกี่ยวนิดหน่อย โอเคครับไปใส่ต่อไป
ไม้ใส่ตรงนี้
มีสลับหมากหน่อยหมากใหญ่เบ็ดเกย
อืมหมากเก่าเนี่ย
อืม
มันหมากไม่
นี่ เกี่ยวไว้ ปั๊บประมาณนี้ ไปโอเคครับเดี๋ยวเราใส่ไปก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีตอนยามมาสิมีตัววะ เกี่ยวไว้ เนื้อไก่ครับใส่เนื้อไก่ นี่ เรียบร้อยครับ
นี่ว่าสิมาสาในนี่
อืม เรื่องเน่าๆเลย
นี่หลัง มาเว้ย กะทิน
สวัสดีครับ
กะทิน้ำมันนะ
มาเบิ่งกันตอนแรกครับ อาสิ ได้ยักแต้มตอนแรกนี่ไปเบิ่งกันครับมันเกิดจากที่เฮาใส่ไว้วางคำ ปลาบ่
เฮ็ดหลังนี่มีปูเสียด
มีหัวบ่มีเด้อ
นั่นนี่คือปูมี
เฮ้ย
ปลามันหากินทางไหน
โอ้มีมีปู
เออ
มีปู เบ็ดเฮา นี่ไว้ ตึงปะ
อืม
เอ้าดึงอยู่ดึงอยู่
เอามีดก็ได้
ดึงอยู่ โอ้
มีตัวอยู่
ปลาไหล
ก็ได้ นี่
โอ้มีโตมีโตมีโตเฮ้ยระวังมันหลุดนั่น มีโตครับ มีโตนี่เห็นไหมนะ อืม เนี่ยมีโตมีโต โอ้น้ำจืดกับน้ำนี่กินโตคือสีขาวเนาะ เนี่ย บอกแล้วเฮ้าหมานหมานหมาน
เออมันก็เป็นสี
หมานครับหมาน
หวานหวาน
นี่ นี่ครับ ไปใส่ถุงมาเขาตัว มันปลดอะไรเนาะปลดหลุดเลยเนาะ
บ่ มันกินเลิกจน
ว่าหมากเบสมันดี
ติดอยู่คอ
อืมไม่ได้ ใส่ถุงครับ แต้มแรกของย่ามมันขึ้น ฮะ
นี่ล้างนี่
ไปทางนี้วะ
อืม เบิ่งมาเบิ่งบัด รุ่นบ่ นี่นะ
จมปะ เอ้า
จม
จมปะ เฮ้ยหลังนี้มีรุ่น เฮ้ย เฮ้ย
อืมอืมโพนโพนนี่นาวๆโพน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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถือได้ได้มีโตมีโต เนี่ยเนี่ยเนี่ย อู้ อู้ใส่เดียวกันหมดเลยเนาะ มาแล้วครับมาแล้ว
เดี๋ยวมันทันกินก็มี
เนี่ย เนี่ย
ที่ขึ้นมากินหรอแม่นาน
เนี่ย อีกแต้มครับอีกแต้มเซียน โอ้ปลดได้วะ
บ่ได้บ่วะ <laughs> บ่ได้ดอก
นี่ครับอีกแต้มครับ โอ้
โอ้
นี่
อย่างเงี้ยลงไปมันได้ได้มันหล่อน
โอ้
มันขึ้นมากินหล่นน่ะมันนั่น
อืมถ้ากินเงียมันแห้งกับมาเล่นวะ
อืม มันจะได้กินเนี่ย <coughs> มันดึง
ไปไปต่อครับผม ต่อไปครับ ต่อไป โอ้เบ็ดมันจะบ่กูเลยนี่เนาะ
โอ้บ่ติด
เข้าบ่ตึงครับ นี่เข้าบ่ตึง
มีช่องติดเรา
อืม โอ้ อุ้ยก็ไม่ติงก็ไม่ติงเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีรุ่น เฮ้ย
อุ้ยปลาปลา ปลาปลาปลา
อยู่บอกบอกควาวะนี่
คอคอ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้พี่น้อง โอ้ปลาปุ่มก็ไม่หมูเลยก็ไม่หมูเลยโอ้ปวดปวดปวด นึกขึ้นนึกขึ้น เจ๊ก็ไม่หมู ปลาควาปลาควา
คอปลาคอ โอ้
โอ้ใส่งามใส่งามโอ้โห
ย
โอ้โหรุดรุดรุด
โอ้ย
โอ้โหมึงมึงใส่โอ้ใส่งามใส่งามโอ้โห โอ้ย ปาดปลาควากิน โอ้ ใส่งามพี่น้องใส่งาม
หมดปากเสียใจว่า มันฆ่าแบบนี้ด้วย ฆ่าไปซะ
ห้าไปก็ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ดิ เบ็ดนั่นเจ้าห้าเจ้าลงมายาม สิใส่ให้กันสั้นเนาะ <laughs> เอาเบ็ดเขามายืมเบ็ดเข้ามาใส่ดิ
ที่นี่มีปูอยู่
มีปุ๋ยวะ
อืม ตัวนี้มี
มันใส่ลงเลิกแท้
บ่มีว่ะ โอ้ยปูตายโอ้บ่ตาย
ลงไว้
อ่ะของท่านเจ้า
นะ ต่อไปครับเฮ้าโอ้
ใส่ลงไปในที่สอง
มาแล้วใส่ไปนี่สองปะจำมาผิดวันสองอะนะ โอ้โห กูใหม่ล่มเลย ยังแฟน อืม
ยัง
นี่ยัง อีกหลังหนึ่ง
หมดเข้าหมดถึงแต่ว่าเป็นใจอย่างไร
เข้าว่าตึงกับว่าติดเอา เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วเนี่ยยุบอีกแล้วยุบอีกแล้วยุบอีกแล้ว ยุบอีกแล้ว ยุบแล้วยุบแล้ว ยุบแล้วนั่นนั่นยุบ ยุบยุบยุบแล้วยุบยุบยุบแล้วยุบแล้วอู้แม่งกันไหล อ้าวว่านี่ อีหยังไปยังปลาปลายัง
อุ้ยปลา
โอ้ปลาควา
ปลาคอว่ะ
ปลาควาหัวงู
เฮ้ย อย่าว่าเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเอาขึ้น
อุ้ยปลาปลา
ปลาปลาปลา โอ้ โอ้โหปลาควาครับโอ้
มัดผุนหมอนี่
บ่ได้มาได้เกี่ยวซื้อ นั่นเกี่ยวซื้อ โอ้หลังมาหลังมา เปิดไปโอ้โห โอ้ใส่งามว่ะ
โอ้ย
ปลายตรงงาม
ปลาปลา
โอ้โหมันพี่น้อง โอ้โหเนี่ย เนี่ย เบิ่งครับ นี่โอ้โหปลาใส่งามใส่งามใส่งาม โอ้โห ว้า ใส่ยางงามเลยโอ้ฮะ ไป มา ได้อีกแต้มครับได้อีกแต้ม สุดแล้ว สุดนี่แหละมันลงไปน้ำ
มันจะยังไหนเนาะ
ย่างไหนปะ น้องนี้เริ่มใส่ เริ่มนี่ปะ
ออกมาสองสามหลัง
โอ้สามหลังมาทางออก ถึงปะ
ปลาไหล
อุ้ยโอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้าโอ้ ว่ามันตายบ่
ชักว่ะ
อืมพันเลย พันกันพันเลย อือ
ปลาไหลหน่อย
ทั่วละอยู่ทั่วละปลาไหลใส่ไปโลด
โอ้โห ข้าปากอะไรเงี้ย
โอ้โหมีตัวบ่
มีโตมีโต
มีตัวมีตัว
อ่า
เออข้าปาก
อยู่ทั่วเนาะ
โอ้
อ่า
เนี่ยมา เนี่ยข้าปาก
เรียกใส่ไปด้วย
นี่
ขนมเนี่ยครับ
อีกแต้มครับผมอีกแต้ม นี่ฮะ นี่เขาเขาครับแต้มหนึ่ง ไป ไปมุมตัว
ทั่วรถใส่เบ็ด
ฮะ
เบ็ดอยู่ทั่วรถเกาะ
เบ็ดเนี่ยปูไผไว้อยู่หันไหม
โอ้ยโห
นี่
เออ ข้างทางแม่นเบิดเลย
มีเงียอยู่
ไงวะ แต้ม
สองหลัง
ไปอีกสองหลัง
อืม
นี่สิบ่
ปลาปลา
ปลาไม่ได้ใส่ฟังอยู่เลย
นี่เบิดนะปลาเนี่ย ไปเบิดสิ
อื ไหนตึงวะ
บัว บ่
เงียยังเงียยัง
เงินบ่ค่อยหล่อนก็เงี้ยเดียน นี่บ่อยู่นี่
บัวบ่ได้ใส่
ทางไหน
พูดน่ะโอ้สีหอยเลยวะ
โอ้ พี่หอย
อืม
ยังบ่ตี
ตึง
ถ้ามันดึงอะความยุบมัน ยังได้รุ่นดี
อ่าแดงเซียนปลาไหลจักตัวนี่
ไปสาม
ปลาไหลสามครับปลาขอใหญ่
คอสองตัว
นี่ปลาขอใหญ่ ปลาใหญ่สองครับ
โอ้ยไงกูนี่เด้อเมื่อคืนศูนย์ว่าสั่นแม่งกำเต็มกำอยู่เนาะ ดิ้นที่เดียวไปอาลาดศูนย์บ่ฮอดเบ็ดวะ
รุดมือ
อืม
โมโหก็สิขึ้นน้ำแล้วแม่นะโอ้
<laughs>
บ้าเอ้ยวะ
อ่าโอเคครับผม
แต่ว่านี่กินเลิกเนาะ
หาเบิ้ง มื้อเช้าหาเบิ้งมื้อเช้าเซียน
เมื่อเว้นเช้าเซียนมันกินตอนเช้านี่
อืม
อ่ะโอเคครับ
ต้องในหลังอยู่ข้างเคียงนั้นกินได้ตรงไหนน่ะ <laughs> บ่อยู่ ขนาดใส่ลงตัวนี้เนาะ ก็มาดึงลงไปแล้วโอ้ยอ่าเงินเนาะ
โอเคครับเจอกันมื้อเช้ามื้อนี้ไปแล้ว หาแต้ม เนาะปลาไหลสามปลาคอสอง อ่ะเจอกันมื้อเช้าครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม หลังจากที่เฮายามมื้อคืนแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนเช้ากันครับว่าสิมีแตะมีแต้มบ่ ไปไปเบิ่งกันครับเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า โอ้แสงขึ้นเลย ไปไปเบิ่งกันนะผม มาสิมีแต้มบ่
นั่นนั่นนั่น
มันยุบบ่เฮ้ยยุบยุบยุบพี่น้องเข้าเป็ดยุบ
เข้าเบ็ด
เข้าเป็ดยุบนั่นนั่น นั่น นั่น
เอ้ยเอ้ย
โอ
อ่ะ <laughs> ปลาน้อยตอด
้ ปลาหน่อยตอด <laughs> หมามันเข้าเบ็ดยุบทีแรก มีหลังใดหลังบ่ แสงเสาครับบูอย่างงามเลย หมดละ ไปไปกันต่อครับ นี่หลังหนึ่งอมนี่ ฟอร์มบ่เห็น เฮ้ยเห็นมั้ย
เออมันคงไปวะ
เฮ้ยเออมันยุบ
ไปทางไหนวะ ว้า
ตัดเข้าเบ็ดนะ กินคือแมงแข้งแต่พอ กินคือแมงแข้ง
เออว่ะ
นี่เขาเหยียบป้าอยู่ลง เนาะ
สิอยู่แถวนี้นะ
กินคือแมงแข้ง ตึงอยู่พี่น้อง ตึงอยู่
โอ้เข้าเบ็ดไป
ไปไหน
เข้าเบ็ดตึงแต่ว่าบ่รู้จะ
เจ้าเบ็ดตึงแต่ว่าสิบ่รู้ว่ามีตัวบ่ แต่ตึงก็สันนิษฐานว่า มีไว้ก่อน ถากครับถาก ทางไปครับเบิ่งทางออกเปิดเป็นเปิดเป็นเปิดเลย เสียงกับเฮาสิดึงบ่ได้เนาะเฮาต้องถางไปเนาะ เพื่อเพื่อมีโต ปัวมัน
เข้าเบ็ดก่อน
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ ยังไง ยังไง
โอ้มีตูมีตู
มีโตดิ
มีตูมีตู
มีโตพี่น้องมีโต
มีตัวครับมีตัว
ตัวใหญ่บ่คือดึงแห้งเลย
ไงครับไงไงไง
อู้ อู้
ไงเลยไงเลย
อู้ตัวยังไง
ปลาไหล
โอ้
มัน มันกินลงลึก
ตาใส่หยังครับ โอ้ใส่รอบนี่ครับวิถีชีวิตบ้านเฮาใส่รอบคุณตามาใส่รอบครับ
ลงลงหูเลยจิ มันดึงลงพื้นครับ
โอ้นั่นน่ะ
แม่น
โอ้
แล้วตายต้นเนี่ย หลายอยู่ติ
บ่ครับยังก็ถือ
ยังยังก็ถือครับ นี่ครับคุณตาเพิ่นมาใส่ รอบ นี่ละวิถีชีวิตบ้านเฮา
มึงจะกวนกูเด้อบ้านนี่ ปะโดนี่ตัวนี้ ปะโดปะโด อ๋อมีจักตัวได้มีไง
ลุ้นกันครับ
ครับผม มือได้มือบ่เนาะครับ แท้เลยครับ
ของแท้ครับตัวใหญ่โอ้โหอย่างใหญ่ โอ้ พุ่นน่ะ โอ้โห เนี่ย อย่างไงครับอย่างไงโอ้พุ่นน่ะ โอ้โห โอ้
ไปไปไปหามไปต่อครับผม มาแล้วมีแต้มแล้วมีแต้มแล้วยามเช้า โอ้ ดึงลงไปหาเลยตัวนี้เนาะ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ เช้านี้ครับแต้มหนึ่งใหญ่ๆเลยใส่แบบเครื่องโล่ขึ้นครับนี่เครื่องโล่ขึ้น โอ้ โอเคครับ คลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดอีหยังอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญ อย่าลืมกด สั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิป คลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดอีหยังติดตามชมครับสวัสดีครับ